เอามาทำให้แกมเผือก
เอาดิ
ลงแค่มาพอปะ
เอามา
มึงทิ้งอะไรหรอก
มาเอามาให้หมดเลย
เอานี่ใส่
สองถุงมันถุงหล่มมากนะ
ของไงเอา แม่มาถามมันแล้วมันโทรมาถามมัน
ไม่ได้ถามนะ
ไปโทรหามันไป มันใส่เปลือกยางเก่ากระดูกมันยังมาติดเนื้ออย่างนี้ เปี้ยไปอย่างนั้นนี่
เป็นยังวะ เจอก็มันเจอหนอเพิ่น
ไปไปอีบไปป๊อบเนาะเยอะแล้ว
ไม่พอเอาอีก
แต่เอาเองเนี่ยค่ะ
นักนะ
เออไม่เป็นไรมาทีเดียวไม่
มันนักมันนักเด็กกองมันจะโยน
เออไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเอาไว้เอานี่ไปให้มันให้ไรเร็ว นะ ไอ้ดินก็ตกไปนี่ก่อน
มันสูงไม่ ใช่ใช่หนอสูงจะบูจะบักแล้ว
เอาเอามา
แล้วขวดนี่เอาไปใส่ไหน
ใส่นั่นนะจ๊ะเอาเอานั่นลงแล้วกันนะเอาใส่กันสิ
จะต้อง
เอามันออกมาก่อน
แต่มันโล่งนะเนี่ย ใช้ที่ผมนะ
อืม
เราต้องซื้อแล้ว
เจ้าผมอะไรเนาะ แทนนะที่
ไหนน้ำอบส่องกล้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ยกล้องหงายแล้ว ไหนส่องส่องส่องให้พี่ดูใหม่ดิมีอะไรบ้าง
เนี่ย
นะ
ไหนส่องดูแม่หน่อยดิ
เอา
ส่องดูส่องดูแม่หน่อยแล้วส่องรีวิวของหน่อยมีอะไรบ้าง
ฮะ
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งบันทึก อ่ามะนาวนี่เอามาแล้วเอามาให้หมดดิ โอ้โหมะม่วงสุกด้วยอยากกินนะ มะม่วงสุกอ่ะ มะม่วงเอามามั่งวะเนี่ยโอ้โห
เอามา
มะม่วงเหลืองน่ากินเลยอะ
เอ้ยแม่บ่นไม่ได้เอานี่ปะทำนะ
มะม่วงเอามาจากไหนอ่ะที่ที่บ้านน้ำอบหรือบ้านแม่เนี่ย
เอา
บ้านหนู
โอ้มะแสดงว่ามะม่วงออกลูกเต็มเลยเด็
กูนั่นเหมือนค่ะ
น้ำอบส่องอะไรน่ะอ๋อ
ผลมัดละล่อน
ไหนไม่เห็นแม่เลยไม่ไม่ส่องแม่เลยโอ้
คนตัดแล้วออกอะ
โอ้มันนี่เหมือนกันจะจะเอาเรื่องปันมันนะอันไหนที่ปันปันที่หายไปไหน
เอาน้ำอบส่องแม่หน่อยดิ
จะปันหัวมันนี่
อ๋อเราติดอยู่เหรอ แล้วนี่ใส่กางเกงอะไรเนี่ยกางเกงของแม่เหรอ
ที่เป็นฮาวาย
อ๋อใส่ด้วยกันได้นะ
เก่งหนู หนูเอาทิ้งไว้ที่บ้านนะ
อ๋อ
ผมมีเงียนมา
หนัง
หนูหนูหรือคางคก
เอออึ่งอ่าง
อ๋อแมงงองแงงเหรอ
อืม เราต้องเป็น
แมงกุ แมงกุดจี่ขี่กระปอบอ่ะ ขี่ข้าง
ขี้ข้าค่ะเออ
ๆอ่า
เอาจ้ากับขี้ข้าค่ะ
ขี่ในชักโครกดีกว่ามั้ง
อืมขี้ข้าค่ะมันจะขี้ข้องโคกมันจะขี้ข้าโคก
อ้าวขี่ ขี่ข้างๆมันก็ไม่หล่นชักโครกเลยก็ต้องเอาน้ำราดลงท่อเลย
ไม่รู้
ฮะ
<laughs>
ล้างหน่อย
ไหนส่อง
มันมาซ่า
ส่องแม่กับพ่อหน่อยดิ
กระเป๋า
พ่อพ่อยัง
ไอ้ของพวกนั้นใส่กระเป๋าได้หนูใส่เอาใส่กระเป๋า
จะไปส่องอะไรกันไกลวะเนี่ย
อันนี้ใส่กระเป๋า
ไม่ได้อยากเห็นกันไกลเลยเนี่ย
อันนี้ใส่กระเป๋าอันนี้ใส่กระเป๋า ไอ้เข้มนะ
อืม
อันนี้นะแม่แม่
อ่าอ่าแม่ยิ้มหน่อยเอาแล้วแม่ดูแม่ทำหน้าไม่ได้ยิ้มเลยมองเฉยๆดูดิ
อืม
อันนี้มาเสร็จ
เออแม่แม่มีมือถือแล้วเนี่ยดูดูใน YouTube ดูตัวเองด้วยนะที่ลง
เป็นกระเป๋าวะ
YouTube อ่ะ สอนให้แม่เปิดดูด้วยนะ ช่องของน้ำอบอ่ะ แล้วพ่ออยู่ไหนอ่ะ
อืม
พ่ออยู่ไหน
นี่อยู่ในเตียง
อ๋อฟังวิทยุอยู่เหรอไหนวิทยุอยู่ไหน
นี่นี่นี่
โอ้โห ไฮโซเหลือเกิน
ตรงที่เสียไว้ตะกี้นี่
<laughs> ฟังธานินด้วยวิทยุธานินโอ้โห สบาย
ปอมมีอยู่แล้วทางนี้นะอันเก่า
ฝน
ฮะ
ฝนตกชุ่มฉ่ำฟัง
ไม่รู้น่ะ
เออเอาน้องใส่นั่นเลย
เพลง ฟังวิทยุโอ้โห
ของน้อง
เขาเขาว่าเดี๋ยวตุ๊ก
แฮปปี้ มีความสุข
แห้งนะ ของแต่หาหมกมาขอที่
โอ้ตายแล้วมันกูมัน
อืม
มันเขาใส่ได้ใส่ก็ตัด
วันนี้มาเก็บ energy ครับ
เดี๋ยว
จะได้มีแรง
ใส่ได้จะใส่ไป อันนี้แม่เอ๋อใส่ได้ก็
มีกำลังใจ
ได้
เพื่อไปต่อสู้
อันนี้เนี่ยใส่ได้
กับสังคม
ใส่ไป เออ แล้วก็นี่แม่อันนี้มันเบาๆใส่ให้ตัวนี้
ก็ขอให้เจอสังคมที่ดีๆ
แล้วก็ไปลองยกก็
โอ้
เจอกัลยาณมิตรที่ดี
โหของมันจะได้นี่
ไอ้พวกที่ไม่ดีก็ให้มันรับเวรรับกรรมไปสาธุสาธุสาธุนะครับ
ไอ้อย่าง โอ้
จะได้หนุ่มไปหนุ่มมา ลงนกเขาก็ได้หนุ่มลงนก
เดี๋ยวอันนั้นใส่กระเป๋าด้วยเอาเนี่ยเอาใส่นี่ในกระเป๋าโอ้แต่อันนี้แบ่งออกได้ปะ
ไอ้อย่าง
มันมัน
อันนี้นี่อันมันสูงเนี่ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาเอาไป
แหมดูดู
นี่มัน
ดูดูเขานั่งเนี่ย นั่งเป็นหลวงพ่อไปเลยนะ
มัน พอฮักมาทำ
หน้าอะไรอ่ะ นั่นอะไรนั่นอะไร ลูกสาวใคร
ป๋า มันจะเหลวป่ะน่ะแต่หมูน่ะ
นี่เราขนาดนี้เออ
เอาแต่หมูมาใส่ดีกว่า อืมใส่
อันนี้ก็ขายให้มึงนะ
อืมปลาแห้งแล้วปลาแห้งน่ะมันน่าตั้งมากกว่า
ไม่หนักหรอกหิ้วมาเถอะ
เออ เอานี่ใส่กระเป๋า
อันนั้นปลาเกลือ ปลาทอดแล้ว อันนี้น้ำแดงนี่
อ๋ออันนี้ทอดแล้วหมดเลยเหรอ
เออ
หมดเลยนะทอดแล้ว
อืม
นี่พอไหมปลาทอดแล้วเนี่ย
เออไม่พอไปจับมาให้หมดคลองเลย
ลองกินให้หมดนะ
โอ้สบายมากปลา ปลาอะไรยาวที่สุดปลาอะไรยาวที่สุดในโลก
ปลาแห้ง ปานาติปานาเวรมณีสิกขา
ปลาไหลไหลยาวที่ดู
ปลาเจ ลาจาริยา โหนตุ อานุ
อันนี้ อันนี้ใส่กระเป๋า
นี่กำลังแพ็คของกลับมา กทมกลางทุ่งมหาสารคามไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับผม
อืม อืม
ช่วงนี้เป็นภาวะโลกร้อนไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่าภาวะโลกเดือดทุกคนต้องช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับน้ำโมบอกให้พ่อปลูก
อืม ผมไม่ใส่ขวดไม่ใส่นี่ต้องการ
น้ำโมบอกให้พ่อปลูกต้นไม้ทั่วหมู่บ้านเลยนะลดภาวะโลกเดือด
นี่นี่ นี่อยู่ไหนนี่ตาอ่ะนี่นี่
เห็นไหมเหมือนคุณลุงท่านหนึ่งอ่ะที่ท่านปลูกปลูกไอ้เนี่ยตามริมถนนน่ะอะไรนะต้นขี้เหล็กอ่ะเห็นนะ
นี่
ที่ที่ที่แกมีชื่อที่แกมีชื่อเสียงอยู่พักหนึ่งอ่ะน้ำหมบจำได้ไหม
ดูน้ำน่ะ
อืมนี่ก็จัง
ทุกคนต้องช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับเพื่อลดภาวะโลกเดือด
คนโต๊ะก็คนโต๊ะมันก็ โต๊ะถึงนะ หลุม
อืมเอาแล้วให้เราตาด้วยหน่อย อืม
สงสัย
มะนาวเอามาแปะ
สงสัยเดี๋ยวต้องซื้อธานินไว้ฟังแบบพ่อสักเครื่องละ
เอานี่นะ ฟังไหมยังล่ะ ของพี่มีโทรศัพท์ก็ฟังโทรศัพท์เลย
ฮะ อะไรใครฟังโทรศัพท์
เกลี่ย
ฮะอ๋อ
แต่พี่ป๊อปนะ
ฟังโทรศัพท์ฟังธานินนี่หว่ามันได้ feel กว่าครับผม
อยู่คนแก่นะ
ไม่แก่หรอกธานินทันสมัยจะตาย
ไม่มัน เหมือนฝนตกมันเนี่ยนั่นมาแล้ว
ไปลึก
แล้วก็ข้าว
ก็ไปตากอย่างพูดได้ป่ะ
เราข้าวคนรถฝนตกโอ้ เงียบเงียบเนาะคน ไปเงียบห้องนั่งตรงนั้น
โง่ผ่านกล้องไปทางแม่หน่อยได้ป่ะ
อืมโอ้ผม
มาหันให้เห็นประตูเพื่ออะไรเนี่ย
ไปบักอ่านกะ อ๋อ ปะอันใดอ๋อ
อ่ะกำ นะ
อะไรอะเคี้ยวอะไรอะ
แล้วลูกอม
อมอะไรอะ
มัน
อ๋ออ๋ออ๋อปะไปเลย
อ๋อ อ่าแล้วพลาสติกที่ห่อไม่กินไปด้วยอะ
อืม
ปะเจกะ
อืมแม่แม่กำ
อ๋อ
แม่กด มันติดกันนะอืมอืม ตกทั้งวันแล้วมันตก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 
นี่ เดี๋ยววางก่อนนะน้ำอบ
อ่ะวางเลย
โอเค วางตรงนี้แหละไม่วางเลยหรอก วางที่พะเยานี่แหละ
อืม ไปเลยหน่อยก็ได้จ้ะ
เออเลยอยู่ไกลกันไหมล่ะ
อืมไกลอยู่
เออโอเคเดี๋ยวเดินไปอันนี้แหละ
อืมเพาะไปเลย
ไปเลยเหรอไปเลยก็ไม่ถึงอะดิมันเลย
อืม